อ่ามาครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวเจ้าตัว ซี พี ซี ดี อะไรครับโย
หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้าอะไรต่อ
ดับเบิลยู เอส หนึ่ง เอช ครับผม
กับเอ็มสามร้อย
เอ็มสามร้อยครับผม
หนึ่งห้า Isuzu ไม่มีมาง่ายๆเพิ่งจะเห็นเลย
ครับ
ตัวเดียวนะครับผมตัวเดียวนอกนั้นจะเป็นตัวเครื่องจีน
ใช่ครับ
ใช่ Isuzu มีตัวเดียว มีตัวเดียวเท่านั้นครับลูกค้าตอนนี้มีตัวเดียวเท่านั้นนะครับอยาก เอฟ เอฟ เลยครับมาเลยครับเอามาเลยครับอ่าใครส่งหัวใจมาได้เอาเลยฮะไม่ใช่ไลฟ์ <laughs> อ่าสตาร์ทดูครับผมเปิดไฟใส่หน้าเราด้วยอ่ะโยมเปิดไฟใส่หน้าผมอ่ะ
<laughs>
แซวแซวครับโอ้ยเสียงนิ่มมากขออยู่ด้วยนะเมื่อยเหมือนกันว่ะ
ครับผม
อ่าอ่าหมุนหมุนเลย load center ห้าร้อยนะผมน้ำหนักตัวมันนะครับโอ้ยไม่ถึงสามตันเลย สองจุดแปด กิโลกรัม ดับเบิลยู เอส หนึ่ง กำลังเครื่องยนต์นะครับผม สามจุดไอ้ สามสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ก็คือจะน้อยกว่าเจ้าตัวอ่า สองจุดห้า ตัน สาม ตันเนาะก็เป็นโดยธรรมดาอยู่แล้วแหละเฮ้ยแต่ไม่รู้อันนี้ใส่เครื่องตัวอะไรมาวะเปิดดูดิ
ได้ครับ
ไม่ต้องดับหรอกเปิดเลยนี่ยกเข้ามาช่วยกันเลยอยู่หลายๆคนอบอุ่นดี
ครับผม
นี่เครื่องอะไรอ่ะอ่าใช้ตัว C สองสี่ศูนย์มาเลยนะครับผม
ครับผม
โอ้โห หนึ่งจุดห้า ตันแต่ใส่ตัว C นะครับตัว C อ่ะสองสี่ศูนย์มาให้เลยอ่ะ
ครับผม ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจดกันเขามาดูเนี่ยเนี่ยเต็มที่เลย หนึ่งจุดห้า ตันนะแต่เฮลี่ให้มาเท่านี้เลยแล้วก็มีที่เราที่เดียวด้วย Multi-X นะครับบางนาตราดกมสิบแปดไม่ได้โม้อีกแล้วครับท่านมาดูครับถ้าเห็นคลิปนี้ช้าไปอดแล้วอดเลยผมช่วยไม่ได้นะครับอ่าโคตรขายอ่ะโคตรขี้ขายอ่ะแต่ทั้งนี้นั้นอยากให้ลูกค้าเปรียบเทียบแหละเปรียบเทียบเยอะๆดูหนึ่งสองสามสี่ว่าเปรียบเทียบอ่าอะไรนะผมใช้อะไรได้นะครับผม
กดจีไม่ได้กดครับ เนี่ย
อ่าปิดเดี๋ยวให้โยกขับหมุนหมุนหมุนดูอ่าถอยไปหน่อยนี่นะครับผมเห็นไหมครับ อย่าพุ่งแบงหน้าเลย อย่าชนกำแพงนะเว้ย <laughs> โอ้ยเสียงนิ่ม เสียงเพราะสนอหู เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด
เราอ้าง อันใดลือ
<laughs> อันนี้ไม่ได้เรียนหนังสือ ต้องอันใดพี่เอ่ยไงโอ้ยใช่ไหมเสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่หลับ หลับ ใช่ไหมหลับเรียนหนังสือครูภาษาไทย เออโดนตีแน่อย่างเงี้ยไม่รอดหรอกอ่าหนึ่งจุดห้าตันนะผม Isuzu อ่า C สองสี่ศูนย์นะผม ตรงนี้เลย ตอนนี้มีอยู่คันเดียวในเมืองไทยก็ว่าได้นะผมที่ Multi-X กา <laughs> ขนาดน้องนิวยังหัวเราะอ่ะแม่งไอ้เจ้าของที่นี่โม้ยังวะ เอาหน้าให้ผมโม้หน่อยเถอะ มันไม่รู้จะโม้อะไรก็โม้หน่อยเถอะนะครับผมอยากให้ลูกค้ารักแค่นั้นเองนะครับผมแล้วเสาก็เป็นสาม สามเมตรนะครับผมสองท่อน ลูกค้าจะเอาสี่เมตรห้าเมตรอะไรก็ได้นะผมแต่พวก หนึ่งจุดห้า ตันไม่ค่อยได้ใช้กันสูงหรอกก็ใช้กันสามเมตรนั่นแหละผมว่าเหมาะพอเหมาะพอจอดละโอเคเนาะสาขาจ้า
อ๋อ สาขาที่หนึ่งอยู่พุทธมณฑลสายสองครับ สมาคมปากใต้ครับผม ส่วนสาขาที่สองก็บางนาตราดกมสิบแปดครับผม อยู่ติดริมถนนครับผม ไม่ไม่ไม่มีอะไรบัง ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับผม มาเห็นชัดเลย
สุดยอด เออ
ครับผม
ก็ฝากไว้นะครับผมถ้าอยากมาดูรถโฟล์คลิฟต์เต็มสูบต้องมาที่สมุทรปราการ
ใช่ครับ
แต่ถ้าฝั่งกรุงเทพจะเป็นรถตัวเล็กๆ พวกแมนนวลพวกไฟฟ้านะครับผม
ใช่ครับ
ถามว่าไปดูได้ไหมไปดูได้ แต่อยากให้ลูกค้าโทรถามเรานิดนึง
ใช่ครับ
จะได้ไปถูกที่ถูกทางนะครับผม
ใช่ครับ
เจอกันครับ
ครับผม